ใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วก็ดันมาตรงนี้ นี่มันจะมีล็อกของมัน แต่ในที่นี้คือเราต้องร้อยสาย ของตรง ลูกบิดกีตาร์รอไว้เลยนะครับเนี่ยมันจะอยู่ละ อยู่ปุ๊บแล้วก็หมุนเลย อันนี้กำลังหมุนทางหัวกีตาร์อยู่ เรียบร้อยครับ นี่ไม่หลุดแล้ว ทำอย่างนี้กับทุกสายเลยนะ ก็คือ ก่อนจะใส่อันนี้ไป เราต้องงอตรงนี้ก่อนทีนึง แล้วก็ ใส่สายเข้าไป ในหัวลูกบิดให้เรียบร้อยก่อน สำหรับตัวนี้ ปั๊บนี่ โอเคนะครับ เราค่อยไปใส่ตรงนั้นอีกทีหนึ่ง